อืมเจ้า
ทักทายสวัสดีพี่น้องสาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า
มาอยู่โรงพยาบาลก็ เอาหมอเอาห้องปลอดเชื้อ หมอเขาก็
มาพี่น้องมานั่งนั่งพักนั่งเศร้าอยู่ห้องพักญาติเด้อมื้อนี้
มีเสลดมีหยังมาผูกเสลดเสลด ก็ว่ามาให้ ปีลูกมา
ตามอัธยาศัยเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง
พามาแหน่ แม่เขามาผูกเสลดโอ้เจ็บเจ็
พูดคุยกันไป เอ้ยน้ำกลนกันไปน้ำกลนกันมาพี่น้อง
บ ย่านหลานหลาน
แมสก็ต้องใส่ได้ช่วงนี้โควิดมา
ก็ได้มื้อ สองมื้อก็สองหมอ
<laughs>
มาก็ไปอยู่บ้านได้สี่มื้อ
เอ้า มื้อนี้เขาก็มานั่ง
อืม
ฟังเพิ่นคุยสุเลกันเนาะเรื่องนั่นเรื่องนี้
ที่สี่บ่ มาเปิด ให้มื้อเช้าสองโมง หมอ โมง พวกนี้ต้องจับลงก่อน
หมอนก็มีเด้พี่น้องใครอยากนอนก็นอนเด้
อืม โควิดลงปอด ก็บ่ได้ หาไว้ ก็เพื่อสิแล้วบัดเพื่อสิแล้ว
อายุแล้วหลายปานใด
แปดสิบกว่าแล้วเด้
โอ้
เนาะ
คุณแม่เจ้าน่ะติ
แม่
อันโควิดลงปอด
แม่
โอ้
มันเพิ่นเฒ่าแห้ง
วังวังปีกายนี่ติเอื้อย
แม่นปีปีปีนี่ล่ะปีนำเฮานี่แหมปีใหม่นี่แหม
อืม ปีนี้ ต้นปีนี่บ่โอ้ปีใหม่เนี่ยอื
แม่นก็ผูกแขนให้
มมกราอืมอืมอืม
ผูกแขนให้วันที่หนึ่งมกราบ่ผูกแขนให้
อืมโอ้ยเสียใจนำเด้อแต่ลิโตนแล้วเนาะ
วันที่หนึ่งมกราผูกแขนให้ผูกแขนให้แล้วปีใหม่แล้ววันที่สอง
อืม
ก็มาไข้ยามมื้อแลงพาไปหาหมอ
อืม
บัดนี้ก็มาไข้ไข้แล้วบัดวันที่สามบัดนี้ก็ ก็มาขึ้นกลางคืนแม่นบ่
อืม
กลางคืนบาดนี้จนฮอดตีหนึ่งตีสอง
ไข้ขึ้นกลางคืน โอ
มันสิเป็นวันที่สี่แล้วแม่นบ่พามาหาหมอมาโรงพยาบาล
้ อืม
หมอก็ตรวจแล้วก็เอาเข้าห้อง
อืม
ปลอดเชื้อผู้เดียวเลยบัดนี้บ่ให้ญาติบ่ให้หยังเข้าเยี่ยม
โอ
คือ้ผู้อยู่เฝ้าก็ อยู่เฝ้าก็
หมอบ่ให้เฝ้า
บ่ให้เฝ้าอยู่แต่ว่าให้อยู่ทางนอกแต่ว่าบ่ให้
อืมบ่ให้เยี่ยมบ่ให้เยี่ยมอ๋อต้องผู้ใดผู้หนึ่งไปเฝ้า
ถ้าว่าไปเข้าไปเป็นซองไปอั่นหมอเปิดตามเวลาแม่นบ่ก็เข้าไปก็ยืนเบิ่งอยู่หน้าปกติเข้าไปบ่ได้
อื ม จ้า อื มอืมอืมอืม
บาดนี้อั่น หมอเขาเจ้าก็ถามว่าผู้ใดผู้ใดอั่นเป็นผู้พามาว่าลูกสาวเพิ่นกับ
อื ม
บาดนี้หมอก็เลยสั่ง
แม่หวัดดีแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ บาดนี้ก็เลยให้ไปตรวจ
ไปคอยย่างไปแม่จ๋าอุ้ยแข็งแรงอยู่เจ้าก็ได้ แม่ใจสมอน
สั่งความมาให้ไปตรวจให้ตรวจโควิด
อื ม อยู่บันเปื่อยอะฟังอยู่
ซุมซุมอื่นกับซุมอื่นก็บ่ติดแล้วก็บ่ได้มาอั่นอยู่
อยู่บันเปื่อย เออ แล้วนอนจะคืน
บ่ได้มาอยู่คลุกคลีนำแม่เนาะอยู่เรือน
โอ้เขาเขาถามว่าผู้ใดพามาน่ะว่าลูกสาว
บ่บ่อยู่เรือนแม่น ลูกสาวบาดนี้หมอก็เลยสั่งความนำอั่น
เออ อืม
ญาตินำอั่นซุมพี่สะใภ้ซุมอั่น
อ
เพิ่นไปือั่นเฝ้านั่น
ม อืมอืม
ให้ตรวจบาดนี้ผู้ใดเกี่ยวข้องคือให้ตรวจเบิดซุคน
อืมอืมอืม
ตรวจเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็บ่ติดแล้วแม่นบ่แต่ว่าลูกสาวผู้อยู่นำเฮ็ดนำติดบัดนี้
เอทีเค เออเออ โอ
กัก้โตบัดทีนี้
อืมอืม
กักโตก็ต้องโตอยู่นำกันบัดนี้กับอันแฟน
อืม อืมอืม
ไอ้ยาแนวกินให้กินแต่ว่ามันผัดบ่ติดบัดนี้
อืม
สิได้พอได้หามื้อหามื้อแล้วไปหาหมอแม่น
ก็คือเจ้าแม่นบ่ อืมอืม
บาดนี้อั่นไปหามื้อแล้วไปหาหมอหมอว่า <coughs> บ่ทันให้ไปแต่ว่า ถ้าครบห้ามื้อเรากินยาครบห้ามื้อแล้วเชื้อมัน
นอนเลย
อืม
สิตายเอง
อืม
มื้อวันเสาร์จั่งมาเด้อมาตรวจอีกว่าซั้นว่าก็เลยก็เลยมาตรวจ
อื
ตรวจนำเพิ่นว่าบ่มีแล้วแม่
ม
ไปได้ ก็เลยได้มา
อืมอืม
ก็เลยได้ไปเยี่ยมอยู่โรงบาล มาเยี่ยมอยู่มื้อหนึ่ง
อืม
ว่าสิไปนอนคืนก็เลยบ่ได้ได้นอน
อืม
ก็เลยว่าบ่ทันนอน เพราะว่าเจ้าของก็ไข้เซาใหม่ อย่าฟ้าวให้นอนเถาะเพิ่นว่าหั้นนะก็ย้าน
จ้า
เออปวดเด้อขาแข็งเด้อ
ย้าน ก็เลยมาบัดนี้ก็เลยไป
อืม
แข็ง
เยี่ยมกลางวันวันอาทิตย์
จ้า
ขาแข็งโพดไปนวดเด้อ
เออ ตามสำบายรถเอื้อยบ่เป็นหยัง
มา
บางสิมันถือซ่ากันบ่ได้นี่ป่วยหาป่วยหลัง
วันนั้นอาทิตย์
แต่ปีนึงเป็นว่าน้ำส้ม
วันอาทิตย์ก็เลย
เออ
นั่น
อั่นมาก็เลยขอหมอตามที่จริงคือขอหมอตั้งแต่มื้อ
นอนพักซาสุเจ้าเฮ็ดเวียกหลาย อืม
นั่นก็ยังปวดสวดๆมากก็เลยปลาไว้แล้ว
มื้อวันเสาร์ มื้อแลง
อ
คือขอหมอืแล้วนะว่าเพิ่นไปเมือแล้วก็คือขอหมอแล้ว
ม อืม
ขอหมอแล้วว่าให้อั่น
สวดซ้ำนึงก็เศร้าแล้วมันบ่เกี่ยวแล้วก็เอาสิ
อืม
หมอก็เลยว่า
แล่นปากแข็งเลย
หมอเลยถามว่าผู้ใดผู้ใดเป็นญาติช่วงวันเสาร์ยามมื้อเช้าเนาะ พอพอดีไป
จ้า
พอดีไป
อืมอืมอืม
หมอก็เลยถามว่าก็เดะลูกสาวเพิ่นนั่นน้องไผ่ว่า
อืม อืม อืม
บัดนี้ก็เพิ่นก็เลยถามว่าสิให้สิเจาะคอบ่
อื
เพราะว่าขั้นตอนมันมันเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเจาะคอช่วยบ่ซั้นก็ใช้ออกสายออกซิเจนใหญ่ช่วยแม่นบ่
ม อืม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  โอ
บัดนี้ก็เลย้ว่าบ่เจาะ
อืม
บ่เฮ็ดหยังจักอย่าง
อื
คือบ่เฮ็ดหยังจักอย่างบัดนี้ก็เลยถามหมอว่าคันเจาะคอแล้วก็ใส่ออกซิเจนใหญ่นี่คือดีขึ้นบ่
ม จ้า อืม อืม
บ่
อื
คือคือมันเป็น
มร่างกายแล้วมันอันนั้นแล้วใช่แล้วอืม
คือมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วว่า อยากสิช่วย แต่ว่าหมอก็บ่แนะนำดอกว่าให้เจาะ
จ้า
คือบ่ให้ คือปล่อยให้เพิ่นไปแบบดีดีซะ
อืม
เพราะว่าอายุเพิ่นก็หลายแล้วล่ะ
จ้า
ก็เลยว่าบ่บ่เฮ็ดหยังจักอย่าง ปั๊มหัวใจบ่ปั๊ม เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด
อื
ก็เลยว่า
มอืมอืม
เพราะว่าคือคือเห็นสภาพแล้ว
อื
เพิ่นก็บอกว่าอย่าอย่า
ม แต่ว่าตอนนั้นเรารู้สติบ่
รู้เบิดแต่ว่าอั่น
อ๋อแต่ว่ากินข้าวกินหยังก็บ่ได้
กินกินใช้ใช้
กินอยู่ กินทางสายยางอ๋อ
สายยางแล้วหั้นนะ บัดนี้ อั่น
อืมอืมอืม
ก็เลยว่าอย่าให้ อั่น เพิ่นความเว้าเพิ่นนั่นเนาะ ก็เลยว่าอย่าให้เขามา
อืม
อั่น
โอ
เอา อั่น มาดูด้เสลด
เรายังเรายังรู้จักอยู่
เด้อหั้นนะ
อืมอืมเรา
มันเจ็บหลายเจ็บจนสิ
โอ
อั่น
้เอ้ย
ใจสิขาดจนสิตายเลาว่า
แต่รู้โตนแล้วเนาะ
เอามาดูดก็แม่นอีหลีก็มาดูดก็สะเหลอสะเดิดไปแม่นบ่
เอ อ อืมอืมอืม
เออ
อืมอ
คือ
ื
คือไปเห็นแล้วบาดนี้
ม
เอ้า เพิ่นอยากมา เอ้า อยากมาก็เลยมา
อืม
คือ คืองวดนั้นพ่อก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ขอมาก็อีกก็ผ่าน
อืมเราก็อยากมาอยากเทื่อมันเซาเนาะเทื่อมันเซามันดีขึ้น
มา มามา จั่งใดก็ช่างก็ไปขอไป
อืมต้องมาโรงบาลล่ะไผคือผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะ
ขอ จั่งใดก็ช่างขอขอเมือบ้านหั้นนะแล้วบัดนี้
อืมอืม บัดนี้ขอเมือบัดนี้
ก็เลย
อืม
คุยกับหมอ หมอก็ว่าเออตกลงบ่เฮ็ดหยังจักอย่างแม่นบ่
อืม
บัดนี้พี่น้องบ่ยอมก็เลย โทรเอาซุมอ้ายซุมหยังเข้ามา
อืมคุยกัน
คุยกันเพราะว่าน้องชายนี่อยากอยากเจาะ
อืม เออเออ
อยากให้หมอเจาะ
อืมเพื่อมันดีขึ้น
เทื่อมันดีขึ้นแต่ว่ามันก็บ่เห็นดีทุกคนดอก
อืม อืม
หั้นนะเพราะว่าเจาะแล้วก็คือบ่ทันเบิด
อืม อืม
บาดนี้
เออ
ก็เลยบ่ให้เจาะบ่ให้เฮ็ดหยังจักอย่าง
อืมอืม
ก็คือคือแบบว่าบ่ให้เจ็บอีกซะหั้นนะ
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ก็เลย
ปฏิเสธเนาะ
โทรกันเข้ามาบัดนี้ก็เลยไปหาหมอ
อืม ญาติพี่น้องมาหลายๆคุยกันว่าบ่ให้บ่ให้เฮ็ดหยังก็โตเราก็บ่ให้เฮ็ด
ถามหมอ เขาไปหาหมอ ไปหาหมอบาดนี้
อืม
ถ้าบ่เฮ็ดหยังมีแต่อยากเมือ
อืม อืม
บัดนี้หมอก็เลยว่าคัน เอาจั่งซี้หมอหมอบ่อยากแนะนำดอกเพราะว่าเพิ่นก็
อืม
อายุหลายแล้วเพิ่นก็เฒ่าหลายแล้วปล่อยเพิ่นไปแบบดีดีสำบายบ่ต้องให้เพิ่นเจ็บเพิ่นนั่นอีกซะหั้นนะหมอว่า
อืมอืม
หนึ่ง ถ้าผู้ใด อั่นหมอบอกถ้าผู้ใด
อืม
ให้ หมอเจาะคอเจาะหยังพ่อแม่นี่เออส่ำ
ปูสาดปูสาด
มันก็ส่ำกับลูกเนรคุณแล้วหั้นนะเพิ่นว่านะ
เอาหมอนนี่ ปูสาดนอน
ก็เลยว่า
อืม
ซุมอ้ายซุมชายก็เลยตกลงกันเลยว่าเออจั่งใดก็บ่เจาะ
อืม
ก็เลยบ่เจาะ
อืม
บ่เจาะบาดนี้มื้อมื้อ มื้อ
อืมบัดนี้
บาดนี้ เพิ่นก็ไปถามหมอบัดนี้น้องชายก็ไปถามหมอ
อืม อืม อืมสวัสดีจ้า
อยากให้ อยาก
ครับ
อยากให้อยู่ในความดูแล
มามาเช้ามาเช้าก่อน
มา
ของ
นี่
แต่เช้ามาแต่เช้ามื้อนี้
หมอ
วันมาเช้าเลย
อยู่ในความดูแลของหมอว่าบ่อยากให้เอาบ่อยากเอาแม่เมือบ้าน
อืม อื
ย้านเอาเชื้อไปติด
ม อืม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 
ลูกติดหยังจั่งซี้ อยากให้ความดูแลของหมอเสียเท่าใดก็สิเสียเพิ่นว่าหั้นนะ
อื ม
ก็เลยว่า เอาโควิด
อืม
มันบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นเชื้อเพิ่นเบิดแล้วบัดนี้เพิ่นอยากเมือก็ต้องพาเพิ่นเมือ
อืม
บัดนี้บ่อยากเอาเมือ
เออน้องเขาบ่อยากเอาเมือ
แม่น
หั้งบ่อยากใส่ให้อิหยังให้เรา
ความแม่ความหมายแม่น่ะ
อืม แม่เพิ่นอยากเมือ
แม่อยากเมือลูกนี่บ่อยากให้เอาแม่เมืออยากเอาไปอยู่โรงบาลแม่น
อืม ลูกชายบ่อยากให้เมือ อืมอืมอืม
บัดนี้ก็เลยไปถามหมอหมอเลยว่าหมอบ่ได้รับมาแบบนั้นหมอคือรักษาทั่วไปแล้วก็
อืม
หลังจากหมอรักษาแล้วก็คือย้านเพิ่น
อืม อันหมอนนี่
ครับ
ต่อแม่นบ่
ไปนอนแจนั่นบัดนี้ <laughs> ไว้ไปพัดลมเจ้า
ค่ารถค่ารถ
โอ้เป็นจั่งใดต่อบัดนี้ฟังเจ้าอยู่
บัดนี้ก็เลย
เออ
รถจอดไหนรถ
ก็เลยบ่ หมอก็เลยบ่รับ
รถของหมอเขาเขาไปส่งเอกสาร
หมอก็เลยบ่รับบัดทีนี้ก็ก็
อืม โอ้
ก็เลย อันนี้เขาก็เมือบ่ล่ะมื้อนั้นเมือ
จ้ะโอ้พากันเมื่อมื้อนั้น
Mann,
เออเมือมาแล้วมื้อใหม่มา
มื้อใหม่เลาก็มาใหม่อีก
มื้อใหม่ บ่
โอ้
คือ
มื้อใหม่มา
น้องน้องชายน้องไผ่บ่ได้มา
เออๆ อืม
ก็คือ อั่น เจ้าของกับซุมนั้นก็พี่สะใภ้เพิ่นสองเพิ่นอยู่ได้แล้วบัดนี้เจ้าของมาสิไปเปลี่ยนเพิ่น
อืม อืม
บาดนี้ก็เลยคุยกันคุยกัน
อืม
คุยกันแต่กลางคืนแล้วล่ะว่าต่อรถ
อืม โอ
รถทาง้เทศบาลออกซิเจนอิหยังต้องพร้อมนะคันสิเมือนะ
อืมๆๆๆ จ้ะ
บัดนี้หมอเพิ่นมาก็เลยเออหมอใหญ่เพิ่นมาแล้วก็จั่งถามหมอใหญ่อีก
เอ้าหมอนนี่
แม่นบ่ครับ
หาหมอหนุ่ม
ฮะ
เออมาแก้ว
เอากับหมอนอยู่ห้องไตนี่ละ
ผมว่าผมนอนเยอะเลย
บ่โอ้เจ้านอนบ่หมุนหมอน
อืม
เนี่ย เป็นจั่งใดต่อบัดนี้ฉันฟังเจ้าอยู่
บัดนี้ บัดนี้ก็เลย
ครับ
อั่น
พาเมือ
โอ้ย
เตรียมพร้อมแล้วรถเครื่องก็มามารับ
ก็เลยหมอหมอใหญ่หมอใหญ่เพิ่นมาตรวจ
อยู่บ้านใด อืม
มันบง
หมอใหญ่เพิ่นมาตรวจก็เลย อั่น ถาม
เนี่ย
ตรวจเทื่อสุดท้ายอืม
ถามคุณหมอ ถามคุณหมอนั่นล่ะหมอเพิ่นว่าเอาคือบ่
ไม่เข้า รู้
โอ้ยเหงาก็ยางดอก
รักษารักษาต่อ
เราสิไปนอนอยู่ภูเขา
อืม
บัดนี้ อั่น
เออไปโลด
ถ้าเอาเมือ ถ้า
อืม
ถ้าเห็นกันพะงาบพะงาบนั่นเอาเมือได้บ่
กินข้าวหลายง่วง
อืมอืม
ก็เลยว่า ก็เลยคิดในใจเพราะว่าบ่คิดหยังคิดใส่แต่แม่ว่าเพิ่นก็เมือแล้วจั่งใดเพิ่นก็บ่อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็เลยว่าก็เลยขอเพิ่นถามหมอก็เลยว่าเอาแล้วแต่แล้วแต่ญาติสิตัดสินใจก็เลยก็เลยตัดสินใจเออกลับก็กลับก็โทรใส่รถโทรใส่รถโทรกันหยังกันก็มา
อืม อืม อื ม
แต่ว่าบ่บอกบ่บอกน้องผู้ อั่น
ผู้ชายหั่น
ผู้ชายที่ที่บ่อยากให้แม่เมือ
อืมอืม อืมอืมเขาเมื่อบะเขาเมื่อแล้วว่าติ
บ่บอก เขาเมือก่อนเขาเมือแต่เขาเมือแต่มื้อวันเสาร์แล้ว
อืมอืมอืมเขาเมื่อก่อนอืมอืม อืม
บาดนี้ก็โทรใส่รถใส่หยังมาคุยกันกับซุมอ้ายซุมหยัง
อืม อืม อืม
ซุมอ้ายซุมหยังก็เมือเมือก็มาเปลี่ยนหาเตียงหาหยังมาเพราะว่ามันต้องใช้ออกซิเจนแม่นบ่
จ้ะ อืม
ไป
อื
เออก็ไปอยู่ได้
ม
ก็ออกไปได้ สี่มื้อ
อืม
ก็คือดีขึ้นอยู่เดะเห็นญาติพี่น้องเนาะดีใจเนาะ
สดชื่นเออดีใจขึ้นอยู่อืม
มาก็เลี้ยง ก็แนวอยากแนวกินก็เต็มก็กินยามมื้อแลงยามมื้อเช้า
อืม อืม
ยามมื้อเที่ยงก็คือมากินข้าวกินหยังอยู่นำกันซี้จั่งซี้นะก็ดีใจ
อื ม
ได้สามมื้อมื้อที่สี่ก็มาเสีย
ใจ ญา
อืมแล้วก็
เสียสองโมง
รู้สติจนมื้อสุดท้ายบ่
แม่น
โอ้
สองโมง
ตอนตอนระหว่างมื้อเมื่อหั้นเลากินข้าวบ่
ก็อาหารเหลว
ก็ก็กินอยู่
กับมื้อกับก่อนมื้อก่อนสิเบิดคือกลาง้คืนน่ะขอกินน้ำแซ่บน้ำ
โอ โอ้ตาลิโตนเนาะ
แซ่บหลายน้ำ ได้ เพราะว่ากินทางสายยางบ่มีความรู้สึกว่าได้กินแม่นบ่
อืมอืม อ
ก็เลยกินน้ำเอาสำลีจุ่มน้ำใส่ปากดูดเอา
ื ม โอ
บัดนี้สาย อั่นสาย
้
อั่น
สายยังคาดังอยู่
สาย อั่น อาหารสายอันนั้นพอดีหมอหมอทางอนามัยเพิ่นออกไปเยี่ยมญาติเยี่ยมแม่นบ่
อา โอ้ จ้ะ
นั่นล่ะก็เลยอั่น
เพิ่นก็เบิ่งดูแลให้เนาะ
เพิ่นออกไปก็เลยถามเพิ่นเพิ่นอยากเอาสายอยู่ดังนี่ออก
อืม อืม อืมอืม
เพิ่นอยากเอาออกแล้วคันเอาอันนี้ออกจั่งแม่น อั่น
สิโซะส่วง
สิส่วงจั่งแม่นสิดีจักแม่นสิสำบายจั่งแม่น
อืม อ
จั่งแม่นสิหายืใจง่ายก็เลยขอหมอ
ม อืม
ขอหมอก็ ก็
อืมแต่ลิโตนเนาะ
เอาออกเอาออกนั่นล่ะพอดีเอาสายเพิ่นออกแล้วก็เหลือแต่ออกซิเจนบัดนี้
อื ม อืมอืม
ก็แม่มาก็มาเบิดประมาณสอง
อืม
สองโมงสองโมงกว่า
ยามเช้าเนาะ
แม่น
อื
ก็น่าก็จากเฮ็ดจัดการจัดงานเพื่อสิแล้วเนาะแม่นบ่
ม
ผู้เป็นผู้ลูกเขยเป็นนี่ก็
ก็มาฟอกก็มาฟอก
บ่ทันได้ไปหาหมอหาหยัง
อืมโควิดอืม
จนแล้วแม่แล้วเบิดจั่งได้พาไปหาหมอก็จั่งว่าเพิ่นได้เป็นหลาย
อืม อืม อืม
เป็นพร้อมกัน
โอ้ยเนาะเราก็ได้ อายุเราก็แปดสิบปลายแล้วเนาะ
แปดสิบกว่า
อืมหมอเลยระบุว่าเราเป็นปอดปอดติดเชื้อเนาะ
แม่น ติดเชื้อ
อืม อืม
โอ้ย
เสียใจนำเอื้อยเลยมันเหตุการณ์เนาะเราก็ผู้สูงอายุเนาะ
ก็ดีดีนี่ล่ะ
อืม
ก็กัดแบบเป็นแบบกะทันหันจนผู้ใดจนแบบว่าเอ้าคือสิมีคือสิเป็นโควิด
คือสิเป็นวับวับคราวเดียวติ
ผู้ใดก็พาคิดไป แนวก็
อืม
ฮอดช่วงเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
คือคือก็คือยื้อเพิ่นมาไว้ได้ได้ ที่จริงสิเบิดแต่ปี เท่าใดเพิ่นก็ยื้อมาได้ได้สามปี
อืม
มันจั่งมาเสีย
แม่
อืม
แม่หม่อนเก้าสิบเอ็ดปี
เอา
เสียแล้วเด้
เสียและบ่
เออเฮา
โอ้
แม่ไปงานศพเพิ่นอยู่
แม่อุทัยฉันบ่ได้ไป
แม่ไทย
อันมื้อใดแล้วเสียมื้อใดวันใดวันอังคารบ่
เผาเมื่อวาน
อ๋อมื้อวานนี่วันพุธฉันคิดอยู่
โอ้ แม่ไปเมื่อวันจันทร์นะโมเขาเจ้า
บ่
เออ
ฉันฝากแต่ขนมไปยามไข่เพิ่นโอ้ยแต่ลิโตนเนาะ
เออ
ว่าม่วนอีหลีเด้อ
เก้าสิบเอ็ด
เอาสิได้อันกลับเด้บัดนี้
จ้า
จ้าเอาอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเอ้ยเสียใจนำไผละเนาะวาระไผมัน
ไป ไป จ้า จ้า เออ
เราก็ยากเพราะเราจักเวียกอิหยังแหน่เทิงผัวเรา
เอา จ้า
คนมีบุญ
ไป เผาเมื่อวานนี่อัน
อื
ตายมื้อวันเสาร์
ม จ้า ฉันมาฟอกวันอาทิตย์ฉันได้ฝากขนมนมเนยไป
อืม
ไปยามเยี่ยมเยี่ยมไข่อยู่ฉันบ่ได้ไปนำหมู่
อัน เราก็เฮ็ดบ่รวยเลยเนาะ
ว้ายเราก็ดีๆอยู่เนาะเราก็
อัน
กินข้าวได้แซ่บอยู่
เบิดเบิดเบิดอายุ
หมดอายุแล้วเนาะเก้าสิบเอ็ดแล้วเอ้ยไปดีถึงสุขซะแม่เอ้ย
ปอดปอดอัน
เราแฮ่งเอิ้นแม่อาแม่อาเห็นยามใดก็ได้
น้ำท่วมปอด
อืม บ่ได้ฟอกสามอาทิตย์เด้พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด
บาดนี้คันฟอกกันเนาะแล้วเลือดออกของคอด
เราเป็นมดลูกหย่อน
โอ้ยเฒ่าเนาะ
แม่ฉันก็เป็นไปรักษาอยู่อุดรพศหกสิบสองหั่นก่อนหน้าสิมาฟอกไตหั่น มดลูกหย่อนไป
เรือนเพิ่นอยู่ป่ายางดีดี
ฮะ
เรือนเพิ่นอยู่ป่ายางดีดี้
บ่ โอ บรรยากาศดีเนาะ
เพิ่นนั่น
บ้านโพนทองวาริชภูมิ
เพิ่นเฮ็ดอัน เรือนอยู่ป่ายาง
อืม
เฮ็ดจะเป็นซื่อๆหม้องบ่
อื ม
เฮียนเพิ่นก็งามขาวร่อน
อืม อืม
บัดนี้อั่นป่ายางทองโล่งโค้ง
อืม
อีจ้อยก็ไป
อืมเจ้าไปแต่วันจันทร์พุ่นติไป
เออไป
บ่ได้ไปส่งสการเนาะ
บ่แล้วมื้อวานนี่แม่แม่แดงก็บ่ได้ไปเพิ่นมาอบรม
อืม อืมอืม
หากอง
บ่เป็นหยังดอก
ไปไปแต่อีสวย
ไปเยี่ยมไข้ ฉันการฝาก
ไป อีสวยไปอยู่มันมีซาเล้งมีรถไป
ฉันการฝากอัน ขนมไปอยู่วันอาทิตย์กัน
หมอน
เราก็บ่กินอาหารแล้วล่ะก็สิลูกหลานเพิ่น
หมอฝากเงิน พัน
อืมรวบรวมกัน
พันเจ็ดเจ็ดร้อย
อืม
จักบาท
อืม
หมอนี่ได้นำ
อืม
หมอนเมานี่ได้พันพันห้า
อืม อืม
เล็กๆน้อยๆก็มีเนาะก็ช่วยเหลือกัน
โอ้ย ช่วยเหลือกัน
เพิ่นได้หลาย
ฉันคันทมฉันมาฉันก็สิฝากไปอยู่บัดนี้ฉันแต่ว่าฉันดีใจอยู่ฉันได้ฝากขนมไปอยู่
เมื่อ เออ อืม
ซื้อขนมไปอยู่
บัดนี้ประเพณีเขาเจ้า บ่คือ เฮ็ดเฮ็ดจอหนังตะลุงไหม
บ่
เฮ็ดจอหนังตะลุงอั่นเจ้าเคยเฮ็ด
อืม
ผู้เฒ่า
แฟนเราคนทางภาคใต้เด้เนาะ
เออผัวมันก็สิมาอยู่ผัวมัน
อืมเขาก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ ผัวไอ้หม่อม
บัดเฮ็ดธงวิว
อืม
หลายเก้าสิบเอ็ดอันไม้ไม้เสียบอันอิหยังเขาเจ้า
อืมประเพณีผู้ไทยเนาะ
อืมเฮ็ดได้
เอ้าเราไปถึงถึงจกหมดกรรมแล้วล่ะล่ะลูกเราก็ จะไปภาคใต้ภาคเหนือก็ได้ไปแหละ
เบิ่งแน่ ลุงปุ้ยเลาเว้าว่า
อืม
ขายขายหน้าฝากไปหั่นล่ะธง
อืม
ราคาตะกี้
เออหน้าตาขางเราก็หลายเนาะ
ตะกี้ขาย ล้าน
อืม
ล้านแปดคันแม่นซุมื้อสิได้จักล้าน้
โอ ย
เรือนเทียม ทางเนื้อดำเด้เนาะ หน้าทางดำ
เราหั่นที่เราหลายบัดนี้
อืม
เราฟอกไตมาตั้งแต่ทันได้อายุหกสิบไป
ได้ได้ได้สิบแปดปีแล้ว
นั่นแหละ
เพิ่นก็ได้ หกสิบพอดี
อืม
โอ้
เดี๋ยว
ได้เจ็ดสิบ มันสอง
อืม
เพิ่นตายเก้าสิบเอ็ดแหมแม่นบ่ซั้น
เรามาฟอกไต
ได้สิบแปดปีหม่อมว่า
สิบแปดปีเนาะพู้นน่ะ
อืม
ก็คุ้มปานนั้นล่ะจักสิเฮ็ดจั่งใด
อืม ว่า
จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคุยโสเหล่กัน มันมี
<laughs>
ม่วนฟอกไตเพิ่นก็เสียชีวิตขอแสดงความเสียใจนำเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
แม่ก็เบิ่งกันดูแกงอันกินอัน ผัด
<laughs> สาวสว่างติ
แล้วก็ว่ากิน
เออสาวสว่างก็นี่ล่ะมันก็มีโอกาสก็เฮ็ดไปล่ะแม่มันก็ดูแล คนป่วยคือเจ้าล่ะเราสิไปขายของไสล่ะฮึแม่เฮ็ดหยังไปขายฮึ
โอ้บาดนี้กัน
ทางบ้านเจ้าขายของดีบ่
ว่าบ่ดีบ่บ่ มื้อนี้เงียบเขาบ่ขายกัน
บ่
วันคลองสงใหม่
โอ้ยอยู่อั่นตลาดสว่างเรานี่คือกันเดะ
เขาเจ้าบ่ขายหยังซุมเคยขายมื้อนี้
อืม ซุมไอ้ไผ่พี่น้องไอ้ไผ่ฉันขายของดีดีเซาแล้วเดี๋ยวนี้มันบ่ขายบ่ได้
บ่ มันเป็นจั่งใด
ผัวเขาก็ป่วย
อืม
มันโลดมีแต่ผู้ป่วยช่วงนี้มันเป็นจั่งใดฮึ เนาะหลายรายอยู่ที่ป่วย
บัดนั้น แม่แม่เห็นอยู่บ่อ้นรู้แจงเห็นอยู่บ่เขาอีหยังอีหยังคือแม่ใหญ่อั่น แม่พิมล ยายพิมลศรี เฮ็ดเขาเฮ็ดคลิปเดียว
โอ้
ไทยไทยเฮ็ดก็ได้
เออเขาเจ้าก็เฮ็ดได้แล้ว
ได้เงินอยู่เนาะ
อืมอืม
เฮ็ด อันมันเว้าว่าอีเหงือมันเว้าว่า มีบ่มีผัวบ่ตายเด้อมื้อเช้าแม่เบิ่งเมื่อคืนแม่เบิ่ง
เออ
คันบ่มีเงินละตายเด้อมันว่าว่า
อืม เอาแล้วบัดนี้จะไปเบิ่งอันแม่อุทัยมื้อนั้นเลารู้ความบ่วันจันทร์
บ่ บ่ได้ไปตายแล้วจั่งไป บ่ได้ไปนำหมู่จักมื้อยาก
เอาคือว่าไปวันจันทร์
เอ้าก็เพิ่นตายแล้ว
โอ้ติ
เออเพิ่นตายเมื่อวันอาทิตย์หรือวันศุกร์นี่เสาร์นี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยไป
เออวันอาทิตย์เขายังไปเยี่ยมไข้อยู่สงสัยวันจันทร์
เออวัน เออแม่แม่แตงเว้าอยู่
อืมอืมอืมเอาเอา
หมวดแม่แตงหมวดพ่อหนูเพิ่นไปอยู่สามเที่ย บ่ได้ไปนำเพิ่นจักเที่ยยาก
อืม
เราก็ไปมื้อวันศุกร์
อืม
จะคิดจั่งใดอยากมา ว่าพ่อเตียดว่าบ่ให้มาก็มามาพ้อ
วันพุธ วันพุธเขาหยุดด้วยเหรอฟอกไต
วันพุธเพิ่นเผามื้อวานนี่
นั่นละเจ้าไปมื้อวันจันทร์บ่
เออแม่บ่ว่าวันหยังก็บ่ได้ไป หมู่ไปเอารถอยู่หั้นล่ะไปรถแม่เอามาไป หลานนี่ล่ะพาไป พ่อหนูเพิ่นไปดูแล้วก็เลยว่าเอารถเพิ่นไป พ่อหนู บ้านโคกมันเด้ เพิ่นไป
แม่หนู
พ่อหนูบ่แม่หนูผัวก็หนูเมียก็หนู
เอาบ่
เออ
ว่าอีกละ
แม่ใหญ่ผู้ฟอกคือว่าพ่อหนู
เอา ตัวเลกันพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแจ้งออกแจ้งออกตีห้าละบาดนี้
อ้อ
เนาะ
แม่ว่ามันเลี้ยวไปเห็นเห็นผู้เบิ่งไหม
เอา
บ่เห็น
ก็เห็นผู้เบิ่งนำกันนี่ล่ะนี่เด้กับ
แม่
กับพี่น้องเฮาหมดทุกคนน่ะเพิ่นผู้นอนก็นอนเอาอวยมาทางพี่เพิ่นเบิ่งนำ
คือบ่เห็นบ่เห็น บ่แม่นเห็นผู้เฮาเบิ่งนั่นแหม
เออก็ซุมเฮานี่ล่ะก็เบิ่งนำกันอยู่
บ่เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์แม่นี่แหม
บ่
เออ
เออเจ้าก็เบิ่งติดตามลูกบัดนี้
เห็นอยู่จั่งซี้
พากันนอน พากันนอนพี่น้องเอ้ยเมื่อยพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะมัน
แม่
มาจังซี่
แม่ก็นอนคือกัน
เอาแม่นี่หมอนนี่เอานอนซะเจ้าก็ได้
ตื่นแต่ตีสอง
เอาง่ายไผก็คือกันนั่นล่ะแม่นี่ นอนพักผ่อน มื้อเช้าสว่างไปตลาดนัดได้เสื้อถุงเสื้อวันแม่
เป็นยังเสือคือบ่
<laughs> เอาไป
งามสุด
มาเลาะตลาดนัดเด้ก็เลยได้เสื้อ วันแม่ ตัวละร้อยพี่น้อง
เออ
พอดีใส่อยู่
งามเลย
ก็เลยซื้อเอาตัวหนึ่งมาเลาะกับยายมุนนั่นล่ะ เบอร์ เอ็ม พี่น้อง เริ่มเริ่มอ่องๆแรงๆขึ้นอีกแล้วสาวสว่างก็ได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บ อันผัดกระเจี๊ยบก็แซ่บด้วยล่ะแม่
เป็นตาแซ่บอยู่
ใส่ไข่ อันมันเป็นมันเป็นยาเขาว่าเลยซื้อมากิน
แต่ว่ามันสิส้ม
บ่ส้มเดะ
แล้วมันลวกกินก็แซ่บบ่
ว้ายลวก นึ่งใส่ปลาก็แซ่บลวกกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแต่กี้ยายเลาก็ปลูกไว้อยู่ อยู่สวนน้อยเลาก็มี
หมากอิหยัง
หมากกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียวบ่แม่นกระเจี๊ยบอั่นต้มน้ำกระเจี๊ยบเดะมันคนละกระเจี๊ยบ พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศ หมู่ก็เมื่อยก็พากันนอนกรีดยาง ยามดึกยามค่ำ
อืม
สาวสว่างบ่มีสวนยางนำหมู่เด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่น
ผู้ใดอยากมีนะ
อืม
เออผู้ใดมี
เพิ่นลุกกรีดยาง
ย่าง
ลุกกรีดยางก็เซยมา
อีหลานี่ว่า
พาญาติมาฟอกไตพี่น้อง
ป้าก็ตั้งใจว่าสิมา
ผู้ลางคนก็
ไปมาจ้ะ
ยากเวียกพี่น้องเอ้ย
ใจบ่ทุกข์ เอาพ่อใหญ่ฟอกมื้อนี้แหม
ภาพบรรยากาศ
ก็สิปาไปก็จักจั่งใดก็เลยตัดสินใจมานำเพิ่น จั่งว่า
คุณยายมุนก็อยู่ในเครื่องพี่น้อง
เราอยู่โรงพยาบาลพู้นเดะมานอนเรือน
ฟอกไตอยู่ สาวสว่างก็เลยมานั่งอยู่นี่ล่ะซุหมู่เพิ่น
มื้อนี้รอบดึก
ผู้หนึ่งก็เมื่อแล้ว
ว่าสิไปนำลูกนำหลานแต่ว่าโอ๊ยบ่ไปซ้ำ บาดบักบาดนี้ก็พาอีนางมาเบิ่งเฮ็ดแข้วสองดาก มันมาส่งมันก็เมีย ว่าสาธุสาธุนำเด้อบัด
เอาซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะสาวสว่างก็บ่มีหยังพี่น้องก็มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เออบ่มีโอกาสนั่น คันบ่มาได้อยู่
ที่มาติดตามรับชมก็ได้
อยู่เรือนทหาร
ก็เป็นจั่งซี้ละกะ
คันบ่มีเหล้ามันก็ คันเราบ่ขายเหล้ามันก็บ่ยุ่งเดะ
การการไปการมาเนาะโรงพยาบาล
หือ เออ
ก็นั่ง
บ่มีปวดสมอง
นั่งอยู่นำมวลหมู่เพิ่นนี่ล่ะผู้นอนก็นอนพี่น้อง
เออเงียบมันก็หยัง
พักผ่อน ผู้ฟอกไตก็ฟอกอยู่ในห้อง คาเครื่องอยู่พี่น้อง วันนี้ก็มานั่งท่า
โอ้ใครอยู่ก็บ่โทรแต่ดึก <laughs> พอดี
ตีห้าแล้วพี่น้อง
ผู้หนึ่งข้าวแล้วก็
พากันมาแต่ดึกแต่เช้าพี่น้องจ๋า
ทอดออกปลาสิโกสิเจ็บก็มา
สาวสว่างคนอีสานพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม
โอ้ยฮอดเข้าเข้าเครื่องโดนแล้ว
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดี
เอานั่งคุยกับสาวสว่าง
เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง
เอาเท่านี้ละ
เป็นจั่งใดก็ได้เนาะเอาขอบขอขอบคุณขอบคุณมื้อนี้กะสวัสดีจ้า